ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ footballtalentscout สื่อต่างประเทศเผยจุดเด่นศุภณัฏฐ์เหมือนตาแนวรุกทีมชาติไทยในครั้งนี้โดย footballtalentscout สื่อต่างประเทศเผยจุดเด่นของศุภณัฏฐ์เหมือนตาก่อนจะมีการเปิดตัวร่วมทีมสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการสำหรับทางเจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตาแนวรุกทีมชาติไทยล่าสุดนั้นสื่อต่างประเทศ footballtalentscout รายงานข่าวถึงจุดเด่นของศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าจากประเทศไทยวิเคราะห์ถึงความสามารถของกองหน้าวัย สิบ ปีรายนี้จากประเทศไทยระบุถึงจุดแข็งของศุภณัฏฐ์เหมือนตาว่ามีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วเทคนิคการครอบครองบอลเปรสชิ่งสูงเล่นเกมรับแดนบนได้ดีและก็การเอาชนะคู่แข่งในการดวลแบบหนึ่งต่อหนึ่งในครั้งนี้ โดยสื่อดังกล่าวได้อธิบายต่อไปนะว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาเป็นนักเตะตำแหน่งตัวรุกริมเส้นไม่ใช่กองหน้านะเขาถนัดยืนริมเส้นฝั่งขวาแต่ไม่ถนัดเท้าซ้ายในแบบของการตัดเข้าในแล้วก็ยิงศุภณัฏฐ์การถนัดการเล่นแบบครอบครองบอลมากกว่าตอนที่ไม่มีบอลเนื่องจากเขาถนัดที่จะใช้ความเร็วในการดวลมากกว่าเคลื่อนที่โดยที่ไม่มีบอลศุภณัฏฐ์ยังเลือกที่จะพาตนเองไปอยู่ที่ด้านกว้างของสนามในช่วงเวลาที่ตนเองไม่มีบอลในขณะนี้แต่เมื่อเขาได้บอลเองเขาก็มักจะขยับพาบอลเข้าไปในพื้นที่อันตรายทันทีทางสื่อต่างประเทศยังได้ชื่นชมอีกหนึ่งจุดเด่นในตัวของศุภณัฏฐ์คือเรื่องของการเปรสชิ่งคู่แข่งเขาเข้าถึงตัวได้เร็วมากก่อนที่จะจับบอลในจังหวะแรกเขาเหมาะอย่างยิ่งที่จะเล่นในจังหวะสวนกลับในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรสื่อต่างประเทศก็ชมศุภณัฏฐ์เหมือนตามาแบบนี้นั่นครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงความรู้สึกแฟนแฟนบอลเวียดนามหลังพลาดท่าในการพ่ายทีมชาติไทยรอบชิงชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ ยู สิบเก้า ปีในครั้งนี้นะ โดยการนี้นะผมทางเรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันฉันเห็นการเล่นของเวียดนามในวันนี้เหมาะสมแล้วที่จะแพ้ไทยดูเหมือนว่าเรานั้นพยายามต้องการจะไปให้ถึงในการยิงจุดโทษในครั้งนี้นะคอมเมนต์ต่อมาไทยเล่นได้ดีกว่ามีความแข็งแกร่งมากกว่าสมควรแล้วที่พวกเขาจะเป็นแชมป์คอมเมนต์ต่อมาทำไมหลายคนมองว่าจะสามารถเอาชนะไทยได้อย่างง่ายดายในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาฟุตบอลไทยกำลังจะทวงคืนตำแหน่งเบอร์หนึ่งของอาเซียนอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาเกมนี้ไทยเหมือนกำลังชิงชนะเลิศกับทางลาวเลยนะ คอมเมนต์ต่อมานักเตะไทยมีเทคนิคการเล่นที่ดีกว่าเวียดนามอย่างเห็นได้ชัดเจน คอมเมนต์ต่อมาเหมือนเวียดนามเผชิญหน้ากับทางออสเตรเลียเลย คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามสมควรแล้วที่จะแพ้ให้กับทางทีมชาติไทยและไทยมีความแตกต่างกันมากมายแบบนี้ เรามาดูคอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าเราแพ้ให้กับทางไทยเหมาะสมแล้วที่พวกเขาจะคว้าแชมป์ในครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาเมื่อวันก่อนนี้วอลเลย์บอลชายแพ้ไทยวันนี้ฟุตบอลหญิงก็แพ้ให้กับทางทีมชาติไทยอีกหรือเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาไทยแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดนะ คอมเมนต์ต่อมาเราแพ้ใครก็ไม่เป็นไรแต่รู้สึกเสียใจมากเมื่อแพ้ทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมาเรากำลังเป็นรองไทยในกีฬาทุกด้านในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาสุดท้ายแล้วเราก็แพ้ให้กับทางไทยแชมป์เหมาะสมแล้วที่ประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในครั้งนี้ของเขาอีกนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามสมควรแพ้ทีมชาติไทยในครั้งนี้แน่นอนอยู่แล้วนะนะผมเป็นได้ว่างานนี้ก็ถือว่าทางเวียดนามก็บอกว่ายอมแพ้นะฮะในความสามารถของทีมชาติไทยและก็อาจจะยกเบอร์หนึ่งของอาเซียนให้กับทางทีมชาติไทยก็เป็นได้ก็ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่านัดต่อไปจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ด่วนเลยนะเปิดโฉมห้าแข้งใหม่เมืองทองเปิดตัวในการล่าแชมป์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม โดยการนี้กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะเตรียมจะเปิดตัวนักเตะหน้าใหม่ห้ารายรวดโดยมีกำหนดการเปิดตัวนักเตะหน้าใหม่ในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมโดยนักเตะใหม่ห้ารายประกอบไปด้วย หนึ่ง เจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร สอง ชองแครงบีรอง สาม ทิสตองโด สี่ สวิตไปพรมราชและก็ ห้า ณัฐวัฒน์โทบ้านชงเป็นว่างานนี้ใครเป็นแฟนเมืองทองนะฮะติดตามรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาได้ยังไงไม่ทอดทิ้งหรอกนะสมาคมฟุตบอลไทยชี้แจงเรื่องเงินสนับสนุนทีมฟุตบอลไทยลีกสามในครั้งนี้ โดยงานนี้นะผมทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และก็บริษัทไทยลีกจำกัดขอชี้แจงข้อเท็จจริงหลังปรากฏข่าวลือในสื่อโซเชียลมีเดียเรื่องไม่มีงบในการสนับสนุนทีมในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสามซึ่งส่งผลให้สโมสรสมาชิกได้รับผลกระทบและก็มีความกังวลต่อการเตรียมทีมอีกทั้งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างในครั้งนี้ โดยสมาคมยืนยันที่จะให้การสนับสนุนการแข่งขันของสโมสรลีกล่างก็คือไทยลีกสองและก็ไทยลีกสามฟุตบอลลีกสมัครเล่นและก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจัดการแข่งขันอย่างเต็มที่รวมถึงโครงสร้างโดยรวมของฟุตบอลไทยไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลชายทีมชาติไทยและก็ฟุตบอลหญิงทุกรุ่นอายุฟุตบอลเยาวชนกิจกรรมกราสรูทฟุตซอลฟุตบอลชายหาดวิทยาศาสตร์การกีฬารวมถึงการพัฒนาบุคลากรด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องโดยต้องไม่ทอดทิ้งส่วนใดส่วนหนึ่งเพราะถือว่าเป็นรากฐานที่จำเป็นในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยเป็นอย่างมากมั่นคงยั่งยืนและก็ถาวรต่อไปในอนาคต สำหรับทางฟุตบอลไทยลีกสามมีกำหนดจะเปิดฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสาม วันที่ สิบหก กันยายน โดยจะมีการแข่งขันแบ่งออกเป็น หก โซน ประกอบไปด้วยโซนภาคเหนือ โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โซนตะวันออก โซนตะวันตก โซนกรุงเทพ และก็ปริมณฑล และก็โซนภาคใต้ โดยในการเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดการแข่งขันทุกๆฤดูกาลเนี่ยฝ่ายจัดการแข่งขันจะมีการโทรประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องของสโมสรสมาชิก เพื่อสอบถามถึงความพร้อมในการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ตลอดจนให้ข้อมูลข่าวสารคำแนะนำช่วยเหลือในส่วนต่างๆ เพื่อจะให้ทีมมีความพร้อมที่สุดก่อนที่จะเปิดฤดูกาล อาทิเช่นแจ้งระเบียบในการแข่งขันที่มีการเปลี่ยนแปลง การดำเนินการการจัดวางโปรแกรมการแข่งขัน ขั้นตอนการขึ้นทะเบียนนักกีฬา หรือข้อกำหนดต่างๆสำหรับฤดูกาลใหม่โดยเมื่อได้ข้อมูลของแต่ละทีม ฝ่ายจัดการแข่งขันจะนำข้อมูลต่างๆมาสรุป ก่อนจะมีการจัดให้มีการประชุม สโมสรสมาชิกในแต่ละโซน โดยฤดูกาลนี้มีกำหนดการประชุมในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้ ดังนั้นขอให้สมาสโมสรสมาชิก ตลอดจนแฟนบอลติดตามข่าวสารอย่างเป็นทางการ ได้ที่เว็บไซต์ แฟนเพจของสมาคม และก็บริษัทไทยลีกจำกัดเพียงแค่เท่านั้นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเผยเตรียมจับฉลากแบ่งสายฟุตบอลชายเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ โดยงานนี้นะผมเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง อัปเดตความเคลื่อนไหวเตรียมที่จะจับฉลากแบ่งสายที่ประเทศจีน โดยรายงานจากทางอาเซียนฟุตบอลเปิดเผยได้ว่าการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สิบเก้า จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ที่ประเทศจีน โดยการแข่งขันฟุตบอลชายเอเชียนเกมในครั้งนี้ คาดว่าจะมีประมาณ ยี่สิบแปด ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน แบ่งออกเป็น เจ็ด กลุ่ม ซึ่งอาจจะมี สอง ชาติอย่างทางรัสเซีย และก็เบลารุส เข้ามาร่วมด้วย หลังจากที่สภาโอลิมปิกแห่งเอเชีย หรือว่า โอ ซี เอ ได้อนุมัติแล้ว ในขณะที่ สอง ชาติจากอาเซียนอย่างมาเลเซีย และก็สิงคโปร์จะไม่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ สำหรับทางโปรแกรมการแข่งขันในศึกเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง จะจัดขึ้นณหางโจวประเทศจีน ระหว่างวันที่ สิบเก้า กันยายน ถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงซาอุดิโปรลีกผงาดเป็นลีกที่มีมูลค่าสูงที่สุดในเอเชีย ไทยลีกรั้งเบอร์ที่ สิบเอ็ด ของโลกนะโดยกันที่ทางซาอุดิโปรลีกลีกของประเทศซาอุดิอาระเบียกลายเป็นลีกที่มีมูลค่าสูงที่สุดในทวีปเอเชีย หลังแข้งดังทั่วโลกย้ายมาค้าแข้งส่วนไทยลีกรั้งเบอร์ สิบเอ็ด ของทวีป เรียกได้ว่ากลายเป็นลีกที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วงปีที่ผ่านมา หลังจากที่คริสเตียโน โรนัลโดเปิดทางแยกย้ายซบกับทางอาร์นาเซอร์ ก่อนที่แข้งดังคนอื่นๆในยุโรปทั้งคาริมเบนเซม่าและก็เอ็นโกโลกองเต้ รวมไปถึงอีกหลายๆรายนะฮะได้ย้ายมาค้าแข้งในลีกของประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยทำให้ล่าสุดนั้นจากการประเมินของเว็บไซต์ Transfer Market ได้ออกมาเปิดเผยสถิตินะว่าซาอุดิโปรลีกกลายเป็นลีกที่มีมูลค่าสูงที่สุดในทวีปเอเชีย โดยมีมูลค่า สี่ ร้อยหกสิบเอ็ดจุดสี่ห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท ส่วนในอันดับที่สอง และก็สาม ตกเป็นของ ยู เอ อี โปรลีก ลีกของ ยู เอ อี ที่มีมูลค่า สองร้อยแปดสิบสี่จุดสามแปด ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบห้า ล้านบาท และเจลีกของญี่ปุ่นที่มีมูลค่า สองร้อยห้าสิบเก้าจุดสามสาม ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบ ล้านบาทตามลำดับในครั้งนี้ด้านไทยลีก ลีกของประเทศไทย โดนจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของทวีปเอเชีย มีมูลค่า เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านยูโร หรือ สองพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาท ส่วนลีกที่มีมูลค่าสูงสุดของโลกตกเป็นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลีกที่ได้รับความนิยมทั่วโลกจากประเทศอังกฤษในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ